ลูกด้านทางเจ้าอันลูกป่านะเขาบ่มาเขาหาอะไรกินกัน
อ่าสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้อง
กินยำย่อย มุกหมูใช้เส้นร้อน
นี่อ้อมเอียนใส่กระเป๋า
ผัก
<laughs> มามามาเข้ามากินนำกันพ่อแม่พี่น้อง
กินข้าวนำกันพี่น้องโอ้ลูกเจ้าก็เอาเขามาหลายเติบวัน
อืมตัวเดียวกัน
กินยำมะแดงอดกินเยอะ
เอฟซี ลาว เอฟ ซี ไทย เอฟ ซีพม่า
เอาเฮาบ่ได้สบาย
เออก็สบายเพิ่นนะแม่
ทุกเทื่อเนาะเฮานี่เนาะ
อืม
คือว่าหิวแท้มันยังตกลงมา
ลงเรื่อง อ่านไหม
สบายดีสวัสดีพี่น้อง มาเด้อลูกหลานๆหมู่คู่ทั้งหลายกินข้าวนำกันเด้อกินข้าวแลงวัน เสาร์เนาะ
อืมแม่นนะ
วันเสาร์ตอนแลงพี่น้อง หาหกโมงแลงนั่นแหละ มามากินข้าวนำกันพี่น้อง บ่ทันได้กินข้าวได้มาแต่งานนี่ก็ได้หากินสมซื่อ
อยากกินส้มแห้งเนาะ
ๆอืม
มาเฮาก็ใส่เบิด
ง่วงนอน
ห้าหกเจ็ดหน่วยผม
ว่า ลักกินผู้เดียว
อืมลักกินผู้เดียวเมียเอาหดผัก ว่าลักกิน
ไปหดบักแตงบักถั่วปลูกไว้ เอาเขาเอาน้ำใส่เขา กินน้ำบ่นี่
อืมกินแล้ว
มามาพี่น้องมกหมูบ่ได้มกไก่ฮะก็ลืมละ อยู่ในตู้เย็นนะมากิน
มกหมูใส่เส้นร้อนบ่
ประมาณนั้นน่ะ
อืม
ผักมีไปคืออยากกินลาบกินก้อยพี่น้อง
ผักมะกอกกำลังอ่อนเนาะ ผักมะกอกอเมริกา บ่คือมักผักมะกอกบ้านเฮานะ อืม
อืม ผักคาบัดจะแกงเห็ดแกงหน่อไม้อยู่
อืม อืม ซื้อมาให้กินก็บ่บ่อยากเนาะ
อืม
บ่บ่บ่ทันได้ซื้อว่าคือสิแซ่บก็ซื้อมากินกับตำข้าวปุ้น
ก็แช่ไปก่อนแล้ว
ซื้อมาก็บ่อยาก ผักหอมเปรย์แต่พ่อแม่พี่น้องงามงาม ไว้ดนก็จะคลายเครื่องเนาะหอมยา กินจะสองเท่าแล้ว
กินข้าวก็แค้นข้าวว่ะ
น้ำเถอะ
อืม ผักข้าวทองงามๆเดี๋ยวนี้กำลังงาม
มันอยู่บ้านลอยปันอย่างเนาะ
อืมเอาจักไทยมันอยู่ให้มันตาย ได้ผล ตัวนั้นนี่มันปรุงหลามันเลยกินหลา ตาย
สิมาครั้งแรกถนอมบ่แม่นง่าย
มักเด้
อืม ยันมันบ่ใหญ่นะบ่แม่นเป็นเนาะ ว่ามันใหญ่โอ้ยมันติดลามไปทั่วเบิด
เป็นมะกะบาน
อืมค่าขึ้นก็บ่ไหว
เอาจักตัดถิ่มกับบ่ไหวบางคนว่าตัดถิ่มก็บ่ตายว่ะ อ้าวมันคือบ่ตายอ่ะ
ของเฮาบ่ตายคือแห้งงาม
เขาแม่ว่าฉันน่ะ
อืม
นะว่าเอาจักตัดมันตาย
อืมแล้วของตัดเด้ตายเบิดแล้วว่ะ
ของเฮาก็บ่ได้ตาย ตัดเท่าไรงาม ผักหอมเสริมคือกัน
ผักกระเทียมมือกันเนาะแห้งงาม มั่วไปว่านบ่ออก ในเดินบ้านทำว่านบ่ได้เหียบ่ได้ออกเบิด
ข้าวหวานบ่ว่า <laughs> กินในมันเบิดก็บ่
เอ้าก็ว่านนั่น
กินในมันเบิดก็บ่ออกแล้วเนาะ กินมกหมูมกไหวนะบ่กินก็มากินซะ ดนนะ
แม่นได้
พี่แหละเนี่ย
ฮอดปีแล้วบ่
ยามแดงเลย จนน่ะสิข้าวได้กินนะ
ยามนี้มาแล้วบ่อึดผักกิน
หอมกระไร
อืม ก็แค่ก็หลาย
ว่าจะเอามากระเดบขึ้นใช่มันอยู่ ได้กินเนาะพี่น้องเอ้ยกันยามแดงมา
เศรษฐกิจพอเพียง
ชมอยู่เมืองนอกนะ เห็นพี่น้องคนไทยเขาเจ้าข่าว คนมาทำงานอยู่เมืองนอกคนไทยก็จะได้ชั่วโมงละ ไปแปดเดือนบะ ทำงาน อยู่ร้านอาหารได้แปดเดือน ชั่วโมงแปดเดือน
อืม อืม
อ๋อเนี่ยก็จะดีใจว่าซั่น ได้เป็นเงินไทยเนาะ แปดห้าสามสิบห้า มันได้หลายต่อ
ใช้เป็นเงินเฮาโอเค
ชั่วโมง
ไปใช้อยู่บ้านเฮา
มันในปีหนึ่ง อันเดือนหนึ่งเอ่ออาทิตย์หนึ่งว่าชั่วโมงแปดชั่วโมงเนาะแปดหาสามใช่ไหมอะ ในมือหนึ่งเท่าไหร่ด่ะ มือหนึ่งเนี่ย ไปหาได้สามสิบห้าเหรียญ ชั่วโมง มือหนึ่ง สามสิบห้ามาได้เป็นเงินไทยมันเท่าไหร่ล่ะ
เอา
หลายร้อยอะ
สามสิบห้ากัน หนึ่งหนึ่งร้อยสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดร้อย
เจ้าก็ดีใจว่าเขาเจ้าได้หลายล่ะ แม่นตัว
อืม
อันนี้เงินทิปอีกเขาบ่ได้เอานำมันก็บ่ ได้บักได้หลายอีก ยังมีเงินทิปอีกเด้พี่น้อง มีเงินทิปไปคนไปกินเขาก็ให้ผู้สองดอลสามดอลผู้สี่ดอลห้าดอลเนาะ
อืม
แล้วแต่คน มีหาคนเขาก็ให้สิบดอลก็มีบางคน บ่แม่นเขาสิให้บ่ให้ได้อค่ะ มีกาเขาให้ทิป
เฮาก็ให้คือกัน
เงินทิปได้กว่าเงินชั่วโมงพี่น้อง เงินทิปได้หลายกว่าชั่วโมง แต่ผู้ใดมาทำงานอยู่เมืองนอกได้ เงินทิปได้หลายกว่าเงินชั่วโมง
เขาอีดูเขาก็จิ้มไว้ให้
อืมคดีร้านอาหารน่ะได้เงินทิปหลาย มื้อหนึ่งได้เจ็ดแปดร้อยดอลพู้น ประมาณ เขาเทคแคร์เฮ็ดดีนะเขาเจ้าแบบว่าอั่น บ่ม่วนบ่หวานนะ
อืม
คนอเมริกาเขาจะมักคน take care บ่แม่นเขาจะ มักคนดี เฮ็ดดีทำดีกับโต๊ะกับตั่ง
เฮ็ดดีทำดีตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้คือเพิ่นเว้านั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าอยู่ไส
เขาเจ้าให้ทิปแต่เช้า ทิปเป็นเช้าก็ยังมี คือผู้ขานี่สี่คนนี่ก็เช้าเหรียญน่ะเด้ คนละห้าดอล
มันก็ซอยกันไป
คืออาหารบ่ได้แพงหรอกพี่น้อง จานหนึ่งก็สิบสองสามดอล แต่บาหาทิปมันคนละห้าดอลสิบดอลพุ่นน่ะ ได้หลาย ทิปนะ
อืม
อันนี้มาแบบนั้นบ่มีบัตรมีใบเขาเจ้าก็แฮ่งให้หลายนะ แม่นตัว
เขายังอยากซอย
แฮ่งช่วยเหลือกัน
เฮาก็คือกันเป็นก็เฮาเฮาก็อยากซอยคือกัน
บอกพี่น้องเฮาฟัง
อืม
ผู้ใดอยากมานะคันมาทำงานร้านอาหารนะ ได้อยู่บ่แม่นบ่ได้ ไปกู้เงินไทยก็เดือนละแสนสองแสนก็ยังมี อันคนไทยเขาเจ้ามีสิทธิ์มาเขาเจ้ามีเงิน แล่นเพอันแล่นหนังสือหนังสือเขาเจ้ามาเขาก็ดีกันอีบ่คนมา แอล เอ น่ะ ได้เงินดีคือหยัง
ส่วนหลายมาเฮ็ดร้านอาหารนะเขาอะ
อืมมาล้าง อัน hotel อยู่เมืองไทยไปเฮ็ด hotel นี่เป็นงานดี